เอาละก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะกับบทวิเคราะห์บอลประจำวัน ศุกร์ที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2563 นั่นเองนะซึ่งวันนี้นะก็มีฟุตบอลเตะกันอยู่หลากหลายคู่เหมือนเช่นเคยนะครับผมแต่ก็ มีฟุตบอลคู่ใหญ่เตะกันอยู่แค่ไม่กี่คู่เท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะคัดมาให้เน้นๆ3คู่กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้เนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่หาเว็บดูตารางบอลไปมาคู่ต่างหรือผลบอลสดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมที่เว็บราคาบอล.net นะและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้ซึ่งตอนนี้นะพวกเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคฮะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกที่ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคฮะงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์ประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะครับไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะเป็นทางด้านของเซบีย่านะจะโดนทางด้านของอินเตอร์มิลานนะซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลา 02:00 ตรงนั่นเองนะเป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนั่นเองนะฮะเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะครับผม คู่นี้นะผมเซบีย่านะฮะสถิติ5นัดหลังสุดสามารถเอาชนะมาได้ถึง4นัดเลยทีเดียว เสมอไป1นัดนั่นเองนะยังไม่แพ้กับใครเลยนะเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะถ้าเทียบกับอินเตอร์มิลานเนี่ยสถิติ5นัดหลังสุดนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะเพราะพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะแถมยังเอาชนะมาได้หมดทั้ง5นัดอีกด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้นะอินเตอร์มิลานจะต้องดวลกับทางด้านของเซบีย่านะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมเนี่ยก็ดูสูสีกันมากเลยทีเดียวนะแต่เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าดูจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้นะก็เสมอกันไปนะครับผมเจอกันนัดล่าสุดนะฮะก็เสมอด้วยสกอร์0-0นะซึ่งเกมนี้นะผมมองว่านะฮะถามว่าฟอร์มดีทั้งคู่ไหมฟอร์มดีทั้งคู่นะแต่เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานที่ดูจะร้อนแรงกว่านั่นเองนะนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเอาชนะชัคตาร์โดเนตมาได้ด้วยสกอร์5-0เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเกมนี้ขออยู่ทางฝั่งทางด้านของอินเตอร์มิลานน่าจะดูดีกว่านั่นเองนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะอินเตอร์มิลานเอาชนะเซบีย่านะ2-1นั่นเองนะครับในเกมนี้ งั้นเราไปต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะเป็นฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองนะเป็นด้านของบอกโดนะจะโดยของด้านของน็องต์นั่นเองนะซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันก่อนเลยดีกว่านะฮะสถิติ5นัดหลังสุดของนั่นเจ้าบ้านอย่าง บอกโดนะสามารถเอาชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะแต่ ก็สามารถยันเสมอไว้ได้ถึง3นัดเลยทีเดียวและหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะผมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปชนะแรงมาได้ด้วยสกอร์4-0เลยทีเดียวเรียกได้ว่าเรียกฟอร์มกลับมาได้นะในนัดล่าสุดนั่นเองนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนอย่างน็องต์นะสถิติ5นัดหลังสุดนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับผมไม่แย่ เกินไปแล้วก็ไม่ดีเกินไปนั่นเองนะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเอาชนะเลออาฟมาได้ด้วยสกอร์3-1อีกด้วยนะครับผมและพวกเขาก็ไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน3นัดแล้วด้วยนะซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของบอกโดนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาทั้ง2ทีมเนี่ยก็ดูจะเป็นทางด้านของ เจ้าบ้านอย่างบอกโดที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าดูจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้แล้วนะก็เป็นทางด้านของบอกโดเช่นเดียวกันนะที่สามารถทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้นะขออยู่ทางด้านของเจ้าบ้านน่าจะดูดีกว่านั่นเองนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะบอกโดเปิดบ้านเอาชนะน็องต์นะ2-1นั่นเองนะครับในเกมนี้งั้นเราไปต่อที่คู่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนั่นเองนะเป็นทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้นะจะดวลกับทางด้านของคอร์กซิตี้นั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันไวหน่อยนะผมเตะกันในเวลา 5:45 นั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของพวกเขาทั้ง2ทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของนั่นเจ้าบ้านนะฮะเดอร์รี่ซิตี้นะสามารถเอาชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะผมเสมอ1นัดและหลุดแพ้ไปถึง3นัดเลยทีเดียว โดยนัดล่าสุดเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเจ้าทางด้านของเชลบอลมาด้วยสกอร์1-1นั่นเองนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนอย่างคอร์กซิตี้นะสถิติ 5 นัดหลังสุดนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะเพราะพวกเขาสามารถชนะมาได้2นัดนะเสมอ2นัดและหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะผมนัดล่าสุดก็สามารถเรียกฟอร์มกลับมาได้โดยการเปิดบ้านเอาชนะสลิโกโรเวอร์นะด้วยสกอร์3-0เลยทีเดียวซึ่งเกมนี้คอร์กซิตี้พวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้นะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมานะก็ดูเหมือนทางด้านของทีมเยือนที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าดูจากสถิติการเจอกันแล้วนะเป็นทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้ที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมแต่ด้วยฟอร์ม ช่วงหลังเนี่ยของ ทางด้านเจ้าบ้านนะฮะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมขอเชียร์ทางด้านของ ทีมเยือนอย่างคอร์กซิตี้น่าจะดูดีกว่านั่นเองนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะฮะ คอร์กซิตี้นะสามารถบุกไปยันเสมอไว้ได้นะสกอร์1-1นั่นเองนะครับในเกมนี้ เอาละก็จบลงไปแล้วนะสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามไว้ด้วยนะครับผมโอเคฮะงั้นสำหรับวันนี้นะต้องบอกก่อนเลยนะผมสำหรับช่วงท้ายเหมือนเช่นเคยนะสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้ซึ่งตอนนี้นะพวกเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกที่ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ